เอาเอาเอาบทเก่าก่อนเดี๋ยวจะเริ่มต้นให้ใหม่พรุ่งนี้นะคะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัสมิง
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศปฏิทิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วนันตา ลาสเสมานาสีเต สมันตา สาตโย
ชนะสตะ
สหัสสานิ ธัม
พุท
ทะชาละปริสุเต ระขันตุสุระขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศปฏิทิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วนันตา ลาสเสมานาสีเตสมันตาสาตโย
ชนะสตะ สหัสสานิ
สานิ
ธัมมะ
จาระปริสุเต ระขันตุสุระขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศปฏิทิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วนันตาลาสเสมานาสีเตสมันตาสาตโย
วิธีนี้เป็นเปลี่ยนตรงนะสาตโยสนะสตะสหัสสานิ
สานิ
ปัจเจกพุทธจานะ
สระ
ปาริเขเต
เต ระขันตุสุระขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศปฏิทิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วนันตาลาสเสมานาสีเตสมันตาสาตโย
นะ ชนะ
สห
ชนะ
สห
ชนะสตะสหัสสานิ
สานิ
สัง
สังฆจาระบริสุเต ระขันตุสุระขันตุ เนี่ยอันที่ถามเขาจะบอกว่าปัดใช่ไหม
ข้อที่สามใช่ไหมข้อที่สามจะว่าปัจเจกพุทธชาละ
อ๋อมันออก เสียงว่าปัดเจ
ค่ะค่ะข้อที่สามนะข้อที่หนึ่งก็ธรรมดาข้อที่สองก็ธรรมดาข้อที่สามจะเปลี่ยนเป็นว่าปัจเจกพุทธะแค่นี้แหละเปลี่ยนแค่นี้
อันนี้ไหน แล้วก็อันที่สี่ต่อไปอันสี่
เออแล้วก็เหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมเปลี่ยนแค่แค่ข้อที่สามคำว่าปัจเจกพุทธชาละ
ทำไมมันต้องเปลี่ยน
ไม่รู้ลูกเขาก็ให้เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนแค่ข้อที่สามคำเดียวปัจเจ
อ๋อเขาเอาไว้แบบให้รู้ว่าปัจจัยมันคืออะไร
ค่ะ เราจะพาอ่านให้หมดเล่มเลยแหละ ให้รู้ได้ทุกข้อเลย
ขอที่
เดี๋ยวมานี่ก่อนเด้ออย่างที่ผ่านมาเราเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เรียนจางจะคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ที่บอกกระดาษพระอินทร์พระพุ่ม หูแก่ตาที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ให้สากลโลกนี้คุ้มครองลานผู้ขาอันตรายทั้งหลายทั้งปวงยังมาใส่ยังมาเบียดหลานน้อยนั่นรับความดีแย่จะเรียนที่เรียนจางนั่นรับไปเงินเงินนั่นเป็นเงินแก่แบบนี้แต่แก้วมานี่สวดสวดหายยังมาพาดม่านหายยังมาพาหลานผู้ขายเรื่องหนังสือจริงๆให้เด็กจบดอกเก่งให้เป็นเจ้าคนไล่คนเด้อ ไปได้ไหนจะมีแต่ผู้หักผู้หอมยังมีผู้เกียรติผู้สร้างผู้เกียรติมีมิตรเป็นระยะกันระยะนามิตรมีแต่ผู้หักผู้เดี๋ยวจะมีผู้สร้างหลายเรื่องหนังสือจริงๆสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
พ่อก็ได้ยินเห็นไหมที่หลายเก่ง